กันมิซอก็พี่ oh, No more who the fuck are you to tell me what to do I don't give a damn if you say you disapprove I'm going to make my move I'm going to make it soon and I'll do it cuz it's what I want to fucking do Cuz all these opinions and all these positions they come in in millions they blocking your vision but no you can't listen cake เค the สวัสดีท่าน to ชม ้ะครับผมตอนนี้มาอยู่กับเกมลักกี้เนโกะแล้ครับผมกับแมวน้อยทองคอยนะล่ะครับผมโอเคนะตอนนี้เรามีทุนอยู่70บาทฮนะเราเริ่มเป็นที่4บาทแนละ้วกดเทอร์โบด้วยนะครับผมโอเคนะาที่อยากเล่นจะมีลิงสมัครใ้ล่าแนละ้อย่าลืมไปสมัครกันได้นะครับผมพุ่งพุ่มาทำเพลงนก็ตอนนี้ขอไปกันเลยดีกว่ามาดิครับไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ ได้เลขสิบหมาแตกไปทั้งหมดนะโอ้โห,ห,หเรียงกันอย่างเยอะได้มา4ี่แปบาทนะฮะต่อคนคูณสองไปสิบสบาทดูคูณเป็น24บ,บาทเอาเรื่อยๆครับเอาเรื่อยๆเลยครับผมเอาเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับมีเข้าสเก็ตเตอร์นะเนี่ยเข้าสเก็ตเตอร์ด้วยนว่าข้าสเก็ตเตอรนะ์เลยคุณผู้ชมเอาหมาหมาไม่ทันไหลก็ข้าวข้าสเก็ตเตอร์เลยก็ปีนสปินโอ้โหหมาเดียดน้องแมวเมี้วเนี่ยครับหมาเรื่อยๆครับคูณสองไปเรื่อยๆครับมีโอ้ใช่ได้ ถ้าได้แมวทองเนี่ยจะคูณ2ใช่ไหมอ๋มอ,อคูณสิแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยเข้าหน่อยดีคืนหนักเลยนะเข้าหน่อยเนี่ยมาดีครับได้มา33บาทจุดหกต่างคูณ4แล้วคุณผู้ชมมาเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเลยฮะตอนนี้เหลือเจ็ดฟรีจะปินนะฮะเหลือเจ็ดฟรีจะปินเท่านั้นนะคุณผู้ชมมาเรื่อยๆเลยครับผมโอเคไปเรื่อยๆเลยมาตอนนี้218บาทแล้วนะคุณผู้ชมกลับไปเล่นไป ตอนนี้ก็ได้บิ๊กวินมาเท่าทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยมาสามร้อยแปดบาทสเปอร์มไม่กล้าวินนึกผู้ชมโอ้โหเแต่ามาไม่ทันไรเนี่ไม่ถึงหนึ่งทีไม่ถึงสองทีนะฮะก็ห้าร้อยบาทแล้วผู้ชมเอาเรื่องอนะ่ะคูสิบหกบาทไม่ด้วยครับคุณที่ทได้มาสามสามจุดหกสิบบาทดีใจไหมเนี่ยนะฮนะบิ๊กวินนะฮะได้มาทั้งหมดก็หนึ่งร้อยหกบาทแลผู้ชมเอาเรื่องฮะก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ สักแค่อยากเล่นก็จะมีที่สมัครก็ได้นะฮะโอ้โหในโกมาเยอะมากคูณยี่สิบหกคุณผู้ชมหรือเหลือสามที่จะเป็นเข้าทีเดียวยี่คูณยี่แปดแล้วนะขอเข้าสักครั้งหนึ่งมาคูณสามสิบบาทมาดูดิมาดิขอเข้าหน่อยคูณสามสองบาทมาดิขอลาฟิสปินอืมขาดสองบาทนั้นได้คูณหนึ่งโอ้ได้หนึ่งบาทนั้นทั้งหมดได้มาห้าสิบปีบาทนะโอ้โหดีใจจัดเอาเรื่อยๆเลยครับเอาเรื่อยๆเลยฮะเท่าๆวินตอนนี้ ไปเรื่อยๆเลยจ้าไม่มีอะไรหยุดผมได้ตอนนี้ทั้งหมดนะฮะได้มานะครับผม502บาทแนละ้ทะทะทะวทั้ววินปีจะเป็นครั้งนี้นะครับสิปีจะดปิน,ปนตอนนี้เอ่อหกร้อยสิบบาทนะเพียบเต็กันเลยคุณผู้ชมนะฮะไปให้ไวนะตอนนี้ก็เบ็ดเบ็ดยี่สิบนะ,ะผมโอเคไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆเลยจ้าไปเรื่อยๆเลยโอ้โหเข้าตัวเจตัวเจกอะไรไม่รู้เมื่อกี้มองไม่ชัดแล้วก็เข้าเลขสิบนะไปเรื่อยๆเลย อนนี้ไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรไมาหยุดเขาได้ล้วคนคนนี้น้องแมวเหมียวคูณ2ไปนะตอนนี้24บาทไปเรื่อยๆจากไปเรื่อยๆในโกเหมียวนะฮะมาเรื่อยๆเ,เ,เลยครับอ่าแมวทองน้อยคอยลักนะครับผมมาเรื่อยๆเลยเ,ลยเอาเรื่อยๆครับคูณ6มาเข้าไปก็ร้อยสามสองบาทเอาเรื่องตัวคิวไปอีก24บาทโหไปอีกนะฮะ24บาททุนแต่ไปอีกร92บาทเอามีสิทธิ์ค่าสกเ,เตอร์ต่อนะครับผมมาลุ้นสกิเ,เตอร์ด้วยครับ มีน้องในกโกกเข้านะไป300บาทมาดิฮะคูณ10นะสเกตเตอร์มีสิทธิ์เข้าต่อดูสิเข้าสเกตเตอร์นะคุณผู้ชมเอาดิฮะคูณ20บไปอนะเอ้คูณ10แนละ้วได้มา20บาทแล้วก็คูณไปยี่สยบาทคุณผู้ชมเฮ้ยไปต่อได้ไม่เข้าสเกตเตอร์ด้วยเนี่ย40บาทนะไปเรื่อยๆเลยฮะตอนนี้40บาทไปเรื่อยๆครับตอนนี้ไปเรื่อยๆเลย2บาทเป็น20บาทมามาดิมาดิเอาดี5สเกตเตอร์ไหม ห้าสเก,ก็ตเตอร์ด้วยเอาเรื่องฮนะ20บาทไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย,เลย,เลย,เลยอ่าฮึโอเคซสเปอร์ไม่กล้าวิ่งนะ1,048บาททั้งหมดนะฮะเข้าสเก,ก็ตเตอร์ต่อด้วยเอาดิสี่ฟีสปินถ้ายังไม่ถึงห้านาทีที่สามคุณผู้ชมเอาเรื่องว่ะตอนนี้เอาดิเอาดิตอนนี้คูณสองไปะฮะอืมไม่เข้ามาดิมาดิขอนักหนักขอน้ำหนักมาเดี๋ยวคูณสี่ฮะแมวน้อยคอยลัก มาดีมาดีไปฮะตอนนี้8ปคูณคูณสได้8บาทนะผมโอเคทัโ้ตท้ววินเมื่อกี้ไปเล่นเลยฮนะตายมาสี่สิบบาทคูณหโอ้โหเอาเรื่อยๆเลยฮนะเอาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวจะฟีเเพลยครับผู้ชมเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยหน่อยสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วชอบชอบชอบใจช็อตใจนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวออสโลปวีชูด้วยนะผมคุณผู้ชมไปเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆตัวเข นะ1,344บาทเอาเรื่อยเลยครับทั้งบิ๊กวินเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหซุปเปอร์ไม่กาวินเลยไปเรื่อยเลยครับตอนนี้3,000แล้ว3,000เข้าให้แล้วนะทั้งหมดนะฮะคูณแปดคูณสิบแปดนะหรือสองฟิลิปินขอเข้าจัดๆอันไหนครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆยังไม่พอขออีกครั้งเดียวไม่เข้าครับคุณผู้ชมคูณที่สิบไม่เข้าโอ้โหเสียดายจัดเลยนะทั้งหมดนะฮะทั้งวนะินท,ทั้งหมดก็ได้มา1,474บาทโอ้โหทั้เป็นเล่นไป ตอนนี้ขึ้น2,000นะก็จะปรับบิดน,นะฮะเป็นหนึ่งร้อยนะครับคุณผู้ชมไปเรื่อยๆจ้ะเอาสูตรผมไปเล่นตามได้นะผมก็จะอ่าเอาดูคลิปผมให้จบก็จะรู้ว่าผมจะเปลี่ยนสูตรตอนไหนนะผมไปเรื่อยๆฮนะได้ซูชิมานะ้สามร้อยหกสิบบาทคูณสี่ไปแล้วอีกห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับโอ้โหทั้งหมดได้มาหนึ่งพันเป๊ะๆเ,เลยคุณผู้ชมโอ้โหไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ มานะฮะมาแต่ใครอยากเล่นตามนะผมมาเว็บดีๆอย่างนี้นะผมเว็บนี้ผมเล่นมาตั้งอ่าสักพักเหนือสักมันเดือน 2, 2เดือนได้แล้วรู้สึกเพามันได้เยอะมากนะลองไปเล่นกันได้นะมีสมัครใต้ล่างนะผมคุณผู้ชมไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ได้มา240บาทนะคุณผ,ผู้ชมมาดีฮะมาดีฮะ <c oughs> พัดนะมีเข้าโอ้เข้าสเก็ตเตอร์ด้วยว่ะ <c oughs> ข้าสเก็ตเตอร์ด้วยคุณผู้ชมอ่าว่ะเ <c oughs> ข้าสเก็ตเตอร์ว่ะเออเฮ้ยมันได้ยี่ แมวน้อยแมวกวักแมวกวักเงินกวักทองโอ้โหไปเรืเนะ่อยๆฮะไปเรื่อยๆเลยคูณสี่ครตอนนี้คูณสี่คูณแปดสิบนะฮะคูณแปดสิบอะไรลนะ่ะได้มาแปดสิบนะฮะเมืรร่อกี้เอาเรืเนะ่อยๆฮะตอนนี้เอาเรื่อยๆเลยไม่มีอะไรหยุดเขาได้คนคนนี้เอาเรืเนะ่อยๆฮะตอนนี้คูณหกฮะหกฟีร์สปินเลยหกฟีเจร์สปินด้วยคูณสิบนะฮะตอนนี้อ่าขอเข้าจัดงา,านานะฮะมาดิอือคูณสนะิบสี่มมนะคุณผู้ชมอือไปเรื่อยๆเลยอ่าคูณสิบหก ทำไปเล่นไปนะคูณเยอะแต่ไม่เข้าก็ไม่ไม่เอานะอย่างนี้บ่บวอ๋อก็ไม่เอาคูณ20แล้วคุณผู้ชมได้มา200เอาเรื่องมาดิคุณไป400ครับผมมีตัววายคูณไปอีกฮนะ200เป็น4,620เอาดิอีก4บาทมาดิมาดิมาดิบิ๊กวินเลยนะฮะซูเปอร์แมก้าวินนะฮะ5 6า0ัาทถ้บาไปเล่นไปเลย2ฟิลิปินมาดิ ขอเข้านักหนัก,นก,นก,นกอีกห6 0อกบบาทมาดิมาดิขอจินน้ำเป็นไงฮะโอเคถ้าต้องมีทั้งหมดก็ได้มา6,400บาทนะโอ้โหโอ้ขอพัยด้วยครับผมเลยกินน้ำนะฮะโอเค okay. ขึ้นหมื่นะเราจะปรับบิดนะับเป็น400บาทเบ็ดสูงสุดตอนนี้นะครับผมไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยครับมาชูชิไปอีก360บาทมามานะครับผมไปเรื่อยๆตอนนี้คูณ4อีก6 6 0บาทอืมอืมไปครับคูณ6นะได้มาอีกพันสี่บาทนะคุณผู้ชมเอาเรื่องทำไปเล่นไปอีก320บาทเอาดีชูชิไปอีกครับ720บาทอ่บาทมามัตวตวายครับอีก720บบาทอืม ได้มาทั้งหมด1760นะฮะ,ไป,ะ,ฮะไปเรื่อยๆเลยฮะไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยครับผู้ชมอันนี้น้องแมวร้องเมี้วมิ้วเลยมาอีกคูณหกนะผมเอาเรื่อยๆเลยนะได้ตัวเอนะผมมาอีก600แล้วคูณไปอีก6 5, โโนะเป็น3,600โอ้โหได้มา960แล้วคูณไปอีกห้าพันเจ็ดร้อยหโอ้โหบิ๊กวินาได้มาหนึ่งหมื่นแปดสิบบาโอ้โหทำไปเล่นไปนะคุณผู้ชมตอนนี้ได้โอ้โหเข้านี้อีก คูณ3,000แล้วไปอี0 0 0โอ้โหเข้าขนาดนี้เฮ้ยบิ๊กวินนะครับโอ้โหได้มา12,000บิ๊กวินเอาเรื่องเลยคุณผู้ชมโอ้โหขออห้นะฮะถ่ายลมได้ถ่ายป่ะเลยนะผู้บิ๊กได้ถ่ายถ่ายลมนะฮะ220ไปเมื่อกี้ไปเรื่อยๆครับอืม้อ360ฮะโอเคตอนนี้มีอยู่0 0มหมืคนัะคูณ2ได้อีก้0 0 4 0 0บาทมาดิอืมอืม ขอหน่อยขอหน่อยอืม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 ไปดีชูชิไปสองร้อยบาทฮะคุณผู้ชมเข้าสเก็ตเตอร์ด้วยเอาดิสิบฟีสปินหล่อมหล่อมหลอมลอม,ลอม,มาดิหมูมาดีมาดีนะคูณสองนะตอนนี้เอาเรื่อยๆเลยฮนะเอาเรื่อยๆเลยไม่มีอะไรมาหยุดยัง้งเขาได้ตัวเจนะคูณสิบสองไปดีครับเก้าร้อยหกสิบนะครับแล้วเข้าตัวนี้จะจ่ายได้หมื่นเจ็ดคุณผู้ชมโอ้โห หมื่นเจ็ดต้องคูณสี่ไปอีกวิกวินน่มาทั้งหมดได้ไม่เก้าวินนะฮะหมื่นแปดเจ็ดร้อยยี่สิบบาทโอ้โหหัวอะไรขนาดนี้เนี่ยสี่หมื่นหกแล้วนะคุณผู้ชมสี่ห้าฟรีจะเป็นคุณผู้ชมเฮ้ยต้อง,อปองไปเล่นไปมาคูณจุดแปดนะฮะผมเลอสามฟรีจะป็นขอเข้าอีกทีเดียวขอเข้าจะจ่ายอทีเดียวแตได้แบบนิดหน่อยอ่ะมาที่คูณยี่สี่แต่ไม่เข้าก็ไม่เอาอันนี้บ่าวก็ไม่เอามาเอ้ยเข้าว่ะคูณยนะี่แปดแล้วแปด พ9 6 0บาทโอเคแลอย่างดีฮนะได้มาบิ๊กวินทั้งหมดนะแปดพันเก้าบาทนะฟรีจะเป็นทั้งหมดก็จะได้มาทั้งหมดเอา่เอาอ่าสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบบาทโอ้โหทำไปเล่นไปห้าหมื่นนะฮนะห้าหมื่นก็ไปกันต่อไปกันต่อเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขอกดไปเรื่อยๆกันฮะกดไปเรื่อยๆกันฮะหกในหนึ่งร้อยหกสิบบาทมาขอกินนัมไปหนึ่งฮะกดไปเรื่อยๆครับขอไม่ได้ไม่พูดนะอือ อโอเคไปอีกร้อยหกสิบบาทมาดิมาดิร้อยยี่สิบอีกสองร้อยสี่สิบบาทมาดิมาดิหกร้อยสี่สิบบาทแล้วทั้งหมดไปเรื่อยเลยฮะโอ้โหคอแห้งนะช่วงนี้คอแห้งบ่อยะครับโอ้โหไปเรื่อยเลยอ่าคูณสิบเอ้ยไม่ได้ได้สิบมาคูณสองไปสองร้อยสี่สิบบาทนะโอ้โหมาดิฮะห้าหมื่นหนึ่งตอนนี้ขอเข้าดังหนักได้ไหม หนักทีเดียวจะจานะ่านาชูชิอ่า400บาทไปเรื่อยๆเลยฮนะอื้มอ,อื้มอ,อื้มชูชิ900ไม่มีต้องคูณเสียดายจัดนะชูชิมีอีก120บาทได้มาพันสองพันอ่า20บาทนะผมโอเคนะชูชิมาแล้วมีคูณสองไปนะฮะอ,อืเป็น400บาททำไป,ไปเล่นไปมาดิ่ป่านเรื่อยๆเลยฮนะคุณผู้ชมโอเคสละคันอยากเล่นตามก็มจะมีลิงก์สมัครอยู่ใต้รากนะอย่าลืมนะครับผมมีลิงก์สมัครใต้รากนะไปเล่นกัน,นนะได้นะเป็นมาเล่นตามผมได้นะ เอาสูตรผมไปเล่นได้เลยคุณผู้ชมไม่ไม่งกไม่งกจริงๆนะครับผมเอาไปเล่นตาม,มาได้นะผมดูดิเวลานี้มันแตกง่ายมากเนะครับคุณผู้ชมอ่ก็ไม่เชื่อนะก็ลองไปสมัครดูแนละ้วลองเล่นดูนะฮะลองดูฮนะโอเคไปเลยนะมีซิคัสเกตเตอร์ครับคุณผู้ชมเข้าด้วยวะ่ะโอ้โหน่ามาดิเฮ้ยมาดิตัววายมานะอีกแปดสิบบาทแล้วก็ตัวพัดมาอีกอ่า320ร้อนะครับผมทั้งหมดก็ได้มา680แล้วเข้าสเกตเตอร์นะครับ10ฟรีสปิน ไปเรื่อยเลยครับไปเรื่อยๆเลย,เลยตอนนี้ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรหยุดยังเขาได้คูณสี่นะตอนนี้อ,อืม้มอ,อ้อเดี๋ยวเจ็บปีจะเป็นแล้วคูณสี่เป็นคูณแปดแล้วเข้าไปอีกพันหกนะฮะโอ้โหมาเดี๋ยวโทชินอนต่อไปอีกครับผมโอ้โหผันเก้าตัวไวายไม่ได้ของสามจริงแต่ทั้งหมดได้มาสามพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมไปเรื่อยๆเลยแล้วก็แปดสิบแล้วก็เป็นหกร้อยยี่สิบนะฮะมาดีครับไปอยู่หกร้อยยี่สิบเป็นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้โหไปอีกสิบ โอ้โห3,840ัน้อยสีบหมูดไม่ทันแล้วฮะบิ๊กวินทั้งหมดนะ้นมิกวินทั้งหมดได้มา9,600นหกร้อะผมโอ้โหทำไปเล่นไปเฮ้ยคูณ10แล้วคุณผู้ชมมาดิ6 4หมืแล้วคุณผู้ชมเอาเรื่องมาดิคูณสองไปอีก5,760ันเจ็้อสบาทสั่นๆจิงกิง๊กแมวกวักเรียกไปคูณ14มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยอือคูณ3นะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวสองปิ๊งปิ๊งมาคูณสามเลย เหลืออีกหนึ่งคิลิปินตอนนี้เข้าไหมคนะูณสิบหกแมขอเข้าครั้งสุดท้ายาไม่เข้าครับคุณผู้ชมคูณยี่สิบเสียดายมากมาไม่เป็นไรฮะทุกเท่าบินทั้งหมดได้มาหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเลยฮะโอ้โหได้เสียจัดมาดิฮะตอนนี้ยอดหกหมื่นเก้าแล้วคุณผู้ชมนะฮะสหรไลค์ดูถึงตอนนี้แล้วชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะบ่าวออสทรัตวีทูด้วยนะผมโอ้โหแล็บกันเดียวไปเรื่อยๆเลยฮะเ,เ,เ,เข้าสเกตเตอร์อีกเล้วเฮ้ยมันแตกอะไรขนาดนี้อ่ะ มันแตกบ่อยเกินโอ้บ่าวอ,อชอบบ่าวอชชอบ <c oughs> อมาดีเจ็ดร้อยไปพนไปสี่พันสองรมาดิฮะมาดิสองร้เป็นพันสองคูนหกแล้ตอนนี้ได้สอง้อยสิมตัวไวไม่่ได้ตัวไว,ไไว,ไวหรอเหลืแต่ฟิลิปินนะปฮะไปฮะคูณหกคูณแปดเป็นแปดพับาทโอ้โห เอาเรื่องบิ๊กวินทั้งหมดนะแปดพันนะตอนนี้แปดหมื่นนะตอนนี้แปดหมื่นสองแล้วขอขึ้นแสนแล้วพอเลยนะผมอะไปฮะไปคูณสิบไปอีสี่พันแปดร้อยนะผมโอ้โหมาดิมาดิมาดิของขอไม่หยุดขอไม่หยุดมาดิชูชิไปสี่พันแม่สี่ร้อยแปดสิบเราก็ได้มาห้าพันเจ็ดร้อยโอ้โหทำเป็นเล่นไปเลยห้าฟิลิปปินส์นะคุณผู้ชมตอนนี้เก้ายอดเก้าหมื่นสามนะขึ้นแสนแล้วพอเลยคุณผู้ชมไปี่ฮะคูณสิบสี่ ฟื้สี่มาคไปอีกเก้ร้อบอืมมาดีเว้ยลสองฟิลิปินเลยสองฟิลิปินเหลือฟิลิปินขอเข้าเข้าหน่อยยีฟิลิปินล้านฟิลิปินมามาไม่เข้าโอโหทั้งหมดนะฮะก็อ่าท้งวินนะก็สองสองหมื่นนแปทุวินะก็สองบาทนะฮะมันก็ขึ้นเส็จแล้วอะแต่ผมรู้สึกว่า โอเคผมพอดีกว่านะครับก็ตีเป็น,เป,นเป็นแตกแสนได้นะโอเคก็สำหรับใครอยากเล่นกน็มีนึ่งสมัครอยู่ใต้ล่างนะฮะและสำหรับใครที่ชอบจ้าชอบใจอะ่ะอย่าลืมนะกดถูกใจกดกดแชร์แล้วกดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบอลออส็อตวีทูไดผมโอเคนะฮะไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ราบสวัสดีครับ